พบกันอีกครั้งแล้วนะครับเด็กๆวันนี้เรามาตามเพื่อนของเราไปที่ภาคอีสานนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์เขามา หาสัตว์ที่ใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับ ก็คือแย้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เราก็เริ่มจาก ตัวเขายาวมากเลยนะครับ วันนี้เราจะวาดสองหน้าเลย เพราะว่าหางเขาจะยาว ก็เริ่มจากหัวนะครับ เป็นวงรีๆนะครับ มีคอเป็นเหลี่ยมๆตัวเป็นทรง สี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวๆนะครับ หางยาวเลยนะครับ ยาวประมาณเกือบ2เท่าของลำตัว ขาหน้าจะช่วงบนจะสั้นนิดนึงช่วงล่างจะยาว แล้วก็มีนิ้ว5นิ้วนะครับ ก็มีเล็บ คมๆเล็กๆ ส่วนขาหลังก็จะ ดูน่องจะอวบๆหน่อยนะครับ ท่อนบนสั้นท่อนล่างยาว แล้วก็มีนิ้วชี้ที่ยาวมากเลย แล้วก็มีเล็บเหมือนกัน ที่ด้านข้างมีเป็น คล้ายๆพังผืดแผ่ๆนะครับ สีส้มๆ มีรอยย่นตรง แขนขาหน้า ไม่มีรอยย่นเยอะเลยนะครับ แย้เป็นสัตว์ที่ คล่องแคล่ว วิ่งเร็วนะครับ ตากลม มีโหนก ที่ตา ดูเผินๆนะครับ คล้ายๆไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับ เก็บรายละเอียด ดูก็เป็นคล้ายๆกิ้งก่าที่เรารู้จักกันดีนะครับ แต่ตัวเขาจะ ใหญ่อ้วนกว่าแล้วก็ยาวกว่านะครับ เก็บรายละเอียดให้ได้อย่างที่เราสังเกตนะครับ สวยไม่สวยไม่เป็นไร สมุดบันทึกเป็นของเรา เอาละครับเสร็จแล้วขอตัดเส้นนิดนึงเพื่อได้เห็นได้ชัดเจน ใครจะไม่ตัดเส้นก็ไม่ผิดนะครับ สีเขาจะมีจุด แล้วก็ด้านใต้นะครับ ออกสีเหลืองอ่อนๆ ออกขาวๆนะครับ เราลงสีเหลืองนี้ก่อนเลย ทั่วตัวเลยนะครับ แหมตาเขาสดใสปิ๊งปังมากเลย ผมขอระบายตาก่อนแล้วกัน เริ่มจากสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ทำแมวตาไว้หนึ่งอันขาวๆนี่ก็ระบายไป แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้ม ทำเงา ด้านบนนะครับ ตัวเขาครับออกสีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลอมฟ้าๆนิดนึงนะครับ เราก็ใช้สีเนี่ย ตัวนะครับมีจุดสีเหลืองอ่อนๆนะครับ อยู่ตรงนู้นตรงนี้เราลองสังเกตดูนะครับ แต่ด้านล่างเขาจะออกสีอมๆเหลืองๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือด้านข้างของเขาครับ จะเป็นสีส้มๆ เป็นสีส้มสลับน้ำตาลนะครับ ตามตัวมีลายจุดมีจุดไปยัน หางเลย อาจจะยากหน่อยนะครับจุดของแย้นะครับเราต้องใช้การสังเกตนิดนึง อย่าลืมครับบันทึกเพิ่ม เป็นตัวหนังสือ เราก็เขียนชื่อเขาตอนนี้ คือแย้ บันทึกจากบ้านอาลอดนแบนตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็ขอให้เด็กๆสนุกกับการบันทึกทุกๆครั้งนะครับอย่าลืมนะครับบันทึกอะไรก็ได้ที่เราชอบ นะครับ